สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ยายนวล ช่องสองย่าหลานพาทำพาเที่ยวนะคะเนาะมื้อนี้ยายนวลสิมาพาเฮ็ดข้าวต้มแดกกอยค่ะพี่น้องอันนี้คือแป้งที่เฮา แช่ข้าวเหนียวแล้วเฮาเอามาปั้นค่ะพี่น้องบ่ได้เอาข้าวแห้งปั้นค่ะพี่น้องเพราะว่าเครื่องปั้นยายนวลบ่ค่อยดีอันนี้เป็นน้ำไปปั้นเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋า วัตถุดิบของเราก็มีข้าวเหนียวปั่นแล้วนะคะบ่ใส่แป้งข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง ตามด้วยกอยค่ะอันนี้กอยก็เป็นกอยแห้งนะคะแช่น้ำเรียบร้อยแล้ว ตามด้วยกล้วยค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้คือกล้วยนะคะ กล้วยแล้วก็มะพร้าวค่ะพี่น้องน้ำตาลค่ะน้ำตาลแล้วก็เกลือค่ะมาค่ะพี่น้องเอาไปเฮ็ดนำกันค่ะว่าเฮ็ดจังไดค่ะ ขั้นตอนแรกเราเอาแป้งเอากล้วยเอามะพร้าวลงคั้นใส่กันค่ะพี่น้องจ๋า
เห็นบ่ อันมันดิ้น ดิ้นของลูก โต๊ะเลย
คั้นให้กล้วยแตกเนาะค่ะพี่น้องให้กล้วย พอถึงกับละเอียดค่ะพี่น้องก็ยังคงความเป็นกล้วยค่ะ
ใส่น้ำตาลนะคะ นิดนึงค่ะ ชอบมันเยอะๆ
ใส่เกลืออีกนิดนึง ขั้นตอนสุดท้ายยายนวลก็จะเอากอยนะคะอันนี้คือกอยแห้งนะคะพี่น้องจ๋า อันนี้คือกอยแห้งนะคะแต่ว่าเราไปแช่น้ำ ไว้เรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่กอยลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ห่อข้าวต้มแดกไปค่ะใส่บาตรมื้ออื่นเนาะค่ะพี่น้องจ๋าพรุ่งนี้วันพระวันออกพรรษา ค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ห่อข้าวต้มมันเนี่ย วิธีการห่อนะคะก็ห่อง่ายๆค่ะพี่น้องจ๋า ง่ายๆนะคะ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวพ้อกันตอนสุกนะคะพี่น้องว่าหน้าตาสิออกมา พี่น้อง มาเบิ่งค่ะพี่น้องมาเบิ่งนำกันค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนึ่งไป เกือบชั่วโมงค่ะพี่น้องหน้าตาออกมาแบบนี้ค่ะพี่น้องเอาซิมเบิ่งค่ะ หวานกล้วยมันมะพร้าว มันกอยค่ะพี่น้อง เข้ากันพอดีเลยค่ะพี่น้องจ๋าบ่จืดคือกอยนะคะพี่น้องพอเอามาเฮ็ดเป็นข้าวต้มแดกกอยแล้วมันก็สิออกมาอีกรสชาติหนึ่งค่ะ นี่แหละค่ะข้าวต้มแดกกอยที่ยายนวลพาเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรืออยากลองไปเฮ็ดกินคือยายนวลเบิ่งก็ลองได้เด้อค่ะเด้อ ข้าวต้มแดกไส้กอยค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นกอยแห้งค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยค่ะเด้อที่เป็นกำลังใจให้กันยายนวลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนวลพ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ